อร่อย
จริงเปล่า อร่อยไหมอ่ะ <laughs> มันเป็นยังไง มันคืออะไร มันคืออะไร
ชีสวัวแดง
พร้อมกินยัง
ยังไม่พร้อม
อ้าว มีเด็กอยากกินชีสวัวแดง แล้วก็เลยไปหาซื้อมาที่บิ๊กซี กล่องละ160เท่าไหร่ ดูว่ามันจะอร่อยหรือเปล่า
65
นะคะ ใช่เหรอ
แต่มันจะกล่องเล็กๆ
เหรอโอเค มาชิม เรามาแกะยังไงอ่ะอย่างนี้หรอ แกะยังไงอ่ะนี่หรอ
มันเป็นแบบนั้นแหละแม่
ใช่ มันจะมีอย่างนี้ ดู มีชีส
มันนุ่ม
พร้อมชิมยัง
พร้อมแล้ว
อ่ะที่จริงมันมีเชือกนะ
อ้าว
เชือกไว้ดึงอ่ะ
อ้าว
เวลาแกะ เอา โอเค มา
อ่ะ
มา หยิบมา แกะ
อ๋อ ใส่จานได้ไหม
ไม่ต้องหยิบใส่ปากเลย ไหน พร้อมยัง
แม่
อ้าว
อร่อย
จริงเปล่า ลองดู
ไม่เปรี้ยว
นี่ไงเคี้ยวให้หมดนะ
ถ้าเคี้ยวหมดละ
อร่อยไหมอ่ะ <laughs> มันเป็นยังไง มันจะหมด
นุ่ม
รสชาติยังไง
เปรี้ยว
มันต้องกินกับอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอาโปชิมไหม
เปรี้ยว ไม่
ชิมอ่ะ
อร่อยไหม
ไม่เราไม่ชิม
แม่ชิมไหม
ไม่
ไม่ชิมอ่ะ ไม่ชิมเหมือนกัน ไม่ชิมเหมือนกัน
ซื้ออีกไหม
ไม่
ทำไมอ่ะ
ไม่อร่อย
มันกินมันไม่แซ่บ ขนมไม่แซ่บ
เปรี้ยว